คำสอนจากโอริน กุญแจสู่พลังอำนาจภายใน และการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณ ปารส สินมา แปล พลัทธินี เจริญจินดา เรียบเรียง สำนักพิมพ์ โอ เอ็ม จี Book อ่านโดยขบถน้อย จอมโน ตอน การมองเห็นสิ่งดีงามของกันและกัน การรักผู้คนคือการตั้งใจมั่นว่าจะเห็นสิ่งดีงามของพวกเขาเสมอ ต่อให้คบหากันยาวนาน หรือคุ้นเคยกันแค่ไหน เธอหลายคน เมื่อเห็นคนรักหรือเพื่อนมีอะไรต่างจากเธอ ก็จะรับมือด้วยการแย่งชิงพลัง หรือชิงดีชิงเด่นกับพวกเขา แต่หากเธอยอมรับโลกทัศน์ของอีกฝ่าย และรู้ว่ามันแค่ต่างจากของเธอ เธอก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไร นอกจากรักพวกเขา เธอไม่จำเป็นต้องโน้มน้าว ให้อีกฝ่ายเชื่อว่าเธอเป็นฝ่ายถูก เพราะรังแต่จะดึงเธอเข้าสู่การแย่งชิงพลังของพวกเขา ในทำนองเดียวกัน เธอไม่จำเป็นต้องยอมถูกโน้มน้าวว่าพวกเขาเป็นฝ่ายถูกเช่นกัน การมองโลกในแง่ดี ไม่ได้หมายความถึงการทำตัวมืดบอด หากหมายถึง เธอยินดีมองเห็นข้อดีของอีกฝ่าย และละความสนใจจากข้อเสียในสายตาเธอ หรือความแตกต่างที่มีระหว่างกัน ยิ่งเธอชี้ข้อเสียหรือความผิดของผู้อื่น เธอยิ่งทำให้พวกเขารู้สึกไม่มั่นคง และนั่นคือการกระตุ้นให้อีกฝ่ายแสดงข้อเสียออกมามากขึ้น เธอบอกกับทุกคนได้ว่า คนเหล่านั้นมีความดีอย่างไร และเธอสามารถช่วยให้คนเหล่านั้นมองเห็นว่าพวกเขาก้าวหน้าไปมากแค่ไหนแล้ว เมื่อใดที่พวกเขาพร่ำบ่นถึงปัญหาหรือความผิดพลาด เธอสามารถช่วยให้พวกเขาเห็นว่าสถานการณ์เหล่านั้นกำลังช่วยให้พวกเขาเปลี่ยนไปในแง่ดีได้อย่างไร และพวกเขาจะได้เรียนรู้อะไรจากมัน เธออาจคิดว่า งานที่ทำอยู่ หรือการไม่มีงานทำนั้นเป็นปัญหา หรืออาจอยากเปลี่ยนอาชีพ หรืออยากทำอะไรที่เป็นของตนเอง ตัวตนขั้นสูงของเธอ เฝ้าดูอยู่ว่า ทัศนคติของเธอ ตัวตน ระดับบุคลิกภาพ อารมณ์ และร่างกายของเธอ พัฒนามากพอที่จะได้รับสิ่งที่เธอต้องการ แล้วหรือยัง ถ้ายังเห็นว่าเธอยังไม่พร้อม ก็จะพาเธอออกนอกเส้นทาง ไปพัฒนาตนเองก่อน เธออาจจำเป็นต้องมีทักษะบางอย่าง เพื่อใช้ในการพบเจอคนใหม่ๆ หรือเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมของตัวเธอ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ สู้ๆ